สวัสดีครับมาพบกับครูก๊อฟนะครับหรือครูยุทธนาในรายวิชาการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับในรายวิชานี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันว่ามันเป็นยังไงนะครับเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างการทำงานยังไงบ้างการขับขี่รถยังไงให้ปลอดภัยการขับขี่ยังไงเรียนรู้ว่ารถมียังไงบ้างมีแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็จะเอาไปใช้ในการสอบใบขับขี่ตอนท้ายเทอมนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูในเนื้อหากันดูนะครับ วิชานี้นะครับคือวิชาการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับรหัสวิชา สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับ วิชานี้ก็จะเป็นอยู่ในของกระทรวงอาชีวศึกษา นะครับ สังกัดของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับวิชานี้นะครับจะอยู่ใน หลักสูตรนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังนะครับจำนวนสองหน่วยกิตทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับทปนก็คือหนึ่งสามสอง นะนะครับครูผู้สอนก็คือครูยุทธนาหรือครูก๊อฟนี่เอง นะครับหน่วยนี้นะครับคือหน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสาระสำคัญเกี่ยวกับพระราชบัญญัติกฎ ของจราจรนะครับในพศสองห้าสองสอง นะครับ อ่ะทีนี้ดูสาระสำคัญนะครับสาระสำคัญเนี่ยบทนำก็คือการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ มีคนขับว่า ขับง่ายก็ตายเร็วเพราะบิดแบบว่าได้มันมือใช่ไหม นะครับแซงซ้ายแซงขวาได้สะดวกทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองไม่ว่าการจราจรจะติดขัดยังไงสามารถขับแซงได้อย่าง สุดยอดนะครับหรือไม่ก็มีแนวโน้มที่เกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุดนะครับสถิติของประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า อุบัติเหตุที่มากที่สุดก็คือ การขับขี่รถจักรยานยนต์ นะครับเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ต่อมานะครับ ดูนะครับมาตราสี่นะครับในพระราชบัญญัติของ การจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับความจำกัดความแห่งพระราชบัญญัติและการใช้สัญญาณนะครับหนึ่งจราจรหมายความว่าการให้ทางของผู้ขับขี่หรือการเดินเท้าหรือผู้ลากจูงหรือ การขี่การไล่ต้อนสัตว์เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือการจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการจราจรทางไหนแบบไหนก็ถือว่าเป็นการจราจรนะครับคือการเดินทางการขับขี่หรือเดินเท้านะครับคือการจราจรทางก็คือนะครับเป็นทางเดินรถเป็นช่องทางเดินหรือไม่ก็ช่องทาง รถประจำทางไหลทางทางเท้าทางแยกทางลาดทางโค้งหรือไม่จะเป็นสะพาน หรือไม่ก็จะเป็นสะพานลอยที่ประชาชนใช้สัญจรเดินข้ามถนนหรือไม่อะไรราวเนี้ยก็คือเป็น ทางทั้งหมดนะครับการเดินเท้า นะครับก็หมายความว่าพื้นที่นะครับที่ใช้สำหรับการเดิน นะครับการเดินด้วยเท้านะครับส่วนการเดินรถนะครับก็จะเป็นแบบพื้นที่ นะครับที่ไว้สำหรับการเดินรถไม่ว่าจะเป็นรถพวกระดับใต้พื้นหรือระดับเหนือพื้นก็ถือว่าเป็นช่องการเดินรถนะครับช่องการเดินรถเนี่ยก็จะเป็นแบ่งออกเป็น มีเครื่องหมายนะครับมีช่องการจราจรแบ่งออกเป็นแนวช่องกั้นไว้นะครับระบุไว้ว่าอันนี้คือช่องสำหรับการเดินรถนะครับช่องการเดินรถประจำทางหมายความว่าช่องนี้นะครับจะระบุไว้สำหรับรถประจำทางโดยเฉพาะ นะครับรถประจำทางเนี่ยก็เป็นรถที่ว่าไว้สำหรับบรรทุกคนหรือบรรทุกผู้โดยสาร นะครับตามอธิบดีการกำหนดไว้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับสัญญาณจราจรและสัญญาณของเครื่องหมายจราจรนะครับมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ย นะผู้ขับขี่จะต้อง นะครับทำตาม สัญญาณจราจรไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายที่ว่าอยู่ตามไหล่ทางกลางข้างทางนะครับหรือไม่ก็ตามบนพื้นถนนเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการจราจรนะครับเป็นสัญญาณที่ พนักงานเขาทำไว้ให้นะครับสัญญาณการจราจรเนี่ยเหมือนเครื่องหมายจราจร นะครับและเป็นแบบเครื่องหมายการจราจรโดยที่การกำหนดในราชกิจจานุเบกษานะครับโดยจะมี เป็นแบบตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีสีอย่างชัดเจน นะครับมีป้ายระบุนะครับมีเครื่องหมายตามใช้หลักการสากล ก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดมีสัญญาณเลี้ยวก็จะเป็นลูกศรเลี้ยวนะครับมีสัญญาณเดินตรงก็จะเป็นตามสัญญาณที่เขากำหนดไว้ให้ นะครับสัญญาณไฟนะครับจะใช้อยู่หลักๆเลยก็อยู่ประมาณสาม ไฟนะครับก็ที่เราเห็นนะครับจะมี สีแดงสีเหลืองและก็สีเขียว นะครับ สัญญาณ ต่อมานะครับสัญญาณการขับขี่นะครับหรือการแซงหรือการเลี้ยวรถนะครับตามมาตราสามสิบห้าเนี่ยนะครับรถบรรทุกรถโดยสารรถจักรยานยนต์นะครับที่มีการขับเร็วช้าหรือขับ ความเร็วต่ำกว่าความเร็วของรถคันอื่น นะครับจะต้อง อยู่ในช่องฝั่งซ้ายเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิดเห็นมีรถ วิ่งเร็วกว่ารถเรานะครับเวลาเราวิ่งรถอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในเลนขวาเราก็ต้อง นะครับเลี้ยวเข้ามานะครับหลบเข้ามาทางฝั่งซ้ายไม่ใช่ขับแช่นะครับถ้าเกิดขับแช่เนี่ยถือว่ายังเป็นอยู่ในการที่ผิดกฎหมายนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เขาสามารถเรียกร้องเขาสามารถฟ้องได้ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นนะครับคนที่ว่าขับแช่เลนขวาเนี่ยก็จะเป็นผิดนะครับมาตราสามสิบหกเนี่ยผู้ขับขี่จะ เวลาจะเลี้ยวรถนะครับเวลาจะให้รถคนอื่นแซงหน้า นะครับหรือเปลี่ยนช่องทางเดินเนี่ยนะครับหรือว่าจะจอดรถจะหยุดรถเนี่ยต้องให้สัญญาณมือไม่ให้สัญญาณมือก็ให้สัญญาณทางไฟ นะครับไม่งั้นก็ จะผิดหลักข้อสัญญาณทางข้อบังคับของเจ้าพนักงานจราจรนะครับถ้าเกิดไม่ให้สัญญาณมือหรือไม่ให้สัญญาณไฟเนี่ยก็จะผิดนะครับถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับสมมุติเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราก็ต้อง ถ้าเกิดไม่มีไฟเลี้ยวเราต้องกางมือนะครับ ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวขวาเราก็ต้องกางมือไปทางขวานะจะเป็นสัญญาณไฟนะครับหรือว่าเป็นสัญญาณมือก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นสัญญาณในการเลี้ยว นะครับ ต่อมานะครับการขับขี่ด้วยสัญญาณมือและสัญญาณแขน นะครับตามมาตรา สามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับมาตราสามสิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีการระบุไว้นะครับเวลาเราจะเลี้ยวนะครับหรือเราจะหยุดนะครับเราต้องทำมือยังไงบ้าง นะครับถ้าเกิดจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราต้องเอบซ้ายไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยไล่กางมือไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยไล่รถเลี้ยงไปทางซ้าย นะครับถ้าเกิดเราจะเลี้ยวขวาเราก็กางมือไปทางขวาแล้วก็ค่อยๆไล่รถไปทางขวานะครับก็จะเป็นสัญญาณนี้ถ้าเกิดหยุดนะครับเราก็ให้ยกมือตั้งขึ้น นะครับแล้วก็กางมือออกนี่แหละคือการสัญลักษณ์ของการหยุด ต่อมานะครับมาตราสามสิบแปดเนี่ยการให้สัญญาณไฟของผู้ขับขี่ รถจักรยานยนต์นะครับให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือเมื่อหยุดรถ นะครับเมื่อหยุดรถแล้วนะผู้ขับขี่จะต้องให้สัญญาณไฟสีแดงที่ท้ายเท่านั้น สอง เมื่อรถเลี้ยวหรือเปลี่ยนช่องทางเดินให้ใส่สัญญาณสีเหลืองอำพันหรือสัญญาณไฟกระพริบ สีขาวสีเหลืองอำพันอยู่ที่ไฟหน้า นะครับหรือด้านข้างรถ จะต้องเป็นสีไฟกระพริบสีเหลืองอำพันหรือไม่ก็สีพวกนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อจะทางการจอดถ้าเกิดเราไปทางซ้ายนะครับเราก็ต้องใส่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ รถโดยทั่วไปนะครับมันก็จะมีไฟสีนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถไปเปลี่ยนสีได้นะครับไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเออเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับต้องเป็นสีนี้เท่านั้น นะครับ เมื่อ เมื่อให้รถคันอื่นแซงขึ้นหน้านะครับผู้ขับขี่จะต้องให้สัญญาณไฟเหลืองอำพันหรือไฟสัญญาณไฟกระพริบสีแดง นะครับที่ติดอยู่ฝั่งท้ายนะครับเป็นของเป็นสัญญาณนะครับเราลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดแบบว่าเราจะแซงรถสิบล้อเนี่ยนะครับรถสิบล้อถ้าเกิดรถสิบล้อเนี่ยตีไฟเลี้ยวขวาเราไม่สามารถแซงได้นะครับถ้าเกิดรถสิบล้อเนี่ยตีไฟเลี้ยวซ้ายเราถึงจะแซงรถสิบล้อได้นะครับพอเวลาขี่มาปุ๊บเราติดรถสิบล้ออยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับรถสิบล้อปุ๊บตีไฟเลี้ยวซ้าย ปั๊บเราก็ขึ้นได้ถ้าเกิดเขาตีไฟเลี้ยวขวาก็แปลว่ามีรถสวนไม่สามารถแซงได้นะครับบางคนเข้าใจผิดนะครับสัญญาณไฟทางทางรถสิบล้อแล้วเรานี้นะครับมาตรา สี่สิบสาม ต่อมานะครับมาตรา สี่สิบสาม เนี่ย นะครับห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่รถนะครับหนึ่ง ขณะ ขับรถเนี่ยหย่อนความสามารถนะครับ ในการขับ แบบว่า ไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าไม่มี ยังไงอะ แบบว่าสภาพไม่พร้อมนะครับก็ควรห้ามขับนะครับถ้าเกิดเกิดอาการง่วงเกิดอาการแบบที่ว่าไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้ามขับนะครับ นะครับส่วนที่สองนะครับก็คือห้ามเมานะครับห้ามดื่มสุรา นะครับแอลกอฮอล์ห้ามเกินกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ห้ามนะครับห้าม นะครับถ้าเกิดเป่าเกินนี่โดนปรับแน่ๆล้อละ สองพัน นะ ต่อมาขณะ ขี่เนี่ยนะครับห้ามไปจอดกีดขวางการจราจรนะครับห้ามจอดขวางนะครับเกิดจอดขวางมาเกิดอุบัติเหตุมาไอ้คนที่จอดขวางนั่นแหละเส้นหรือไอ้คนที่ว่าจอด ครึ่งครึ่งนั่นแหละเลี่ยมล้ำมาในเส้นของจราจรที่เกิดรถมาชนแล้วไอ้คนนั้นแหละผิด นะครับ โดย อย่างที่สี่ก็คือห้ามประมาทนะครับห้ามประมาทห้ามขี่หวาดเสียว นะครับจนเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นนะครับหรือผู้สัญจรอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดคนหน้านะครับขับมอเตอร์ไซค์หวาดเสียวซิกแซกไปซิกแซกมาแล้วไปเกี่ยวกันเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะมองไอ้คนที่ว่าขี่ซิกแซกไปซิกแซกมานั่นแหละขี่ด้วยความประมาทและทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นแหละนะครับก็จะเสียค่าปรับไปคนนั้นก็คือคนผิด นะต่อมามาตรา ห้าสิบสามครับมาตราห้าสิบสามเนี่ยห้ามมิให้ ผู้ขับขี่นะครับเลี้ยวรถหรือกลับรถนะครับในที่ทางเดินจราจร นะครับ ก็จะ ห้าม กลับรถแบบว่า เลี้ยวแบบฉับพลันหรือว่าห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวานะครับหรือห้ามกลับรถ อะไรไปตามพื้นที่ที่ป้ายเขาห้ามกลับอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรมานะครับคนที่กลับรถนั่นแหละซวยนะ นะครับกลับรถในที่เขตปลอดภัย นะครับในเขตขั้นบนสะพานหรือในระยะร้อยเมตรห่างจากพื้นที่ราบเชิงสะพานเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่สามก็คือกลับรถในร่วมทางร่วมทางแยกเว้นแต่จะมีเครื่องหมายจราจรให้กลับเท่านั้น นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาตราห้าสิบสี่ นะครับก็คือ การหยุดหรือการจอด นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องให้สัญญาณมือหรือสัญญาณแขนหรือสัญญาณไฟนะครับตามมาตราสามสิบเจ็ดและก็มาตราสามสิบแปดนะครับก่อนหยุดรถอย่างน้อยไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะครับเพื่อผู้ขับขี่ตามหลังมาเนี่ยจะได้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย นะครับ ต่อมามาตราห้าสิบห้านะครับห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยหยุดรถ นะครับหยุดรถอะไรบ้างก็คือ หนึ่งในช่องทางเดินรถนะครับ เว้นแต่ชิดขอบทางเดินนะครับเท่านั้น นะครับ ชิดขอบทางเดินโดยที่ว่าไม่ใช่ช่องทางของรถ ประจำทางแล้วก็บนทางเท้า นะครับ ต่อมา มาตราห้าสิบสามก็คือ ห้ามมิให้ผู้ขับขี่เนี่ยเลี้ยวรถหรือกลับรถ ตามพื้นที่ห้ามเลี้ยว ไปแล้วนะครับต่อมามาตราสี่สิบสี่ก็คือ ผู้ขับขี่เนี่ยประสงค์จะขับแซงเพื่อขึ้นหน้าเนี่ยจะต้อง นะครับ ไม่แบ่งช่องทางเดินรถนะครับ ซึ่งไม่สามารถแบ่งช่องทางเดินรถให้ นะครับจะต้องมีไฟสัญญาณก่อนนะครับจะต้องมีไฟสัญญาณนะครับว่าจะต้องว่าจะขับขี่แซงขึ้นไป นะครับแซงคันข้างหน้านะครับเราก็ต้องตีไฟขวานะครับแล้วก็ค่อยเลี้ยวแซงขึ้นไปนะครับก็เลยก็ต้องมองดูว่านะครับว่าคันข้างหน้าเขามีแซงหรือเปล่านะครับก่อนแซงเนี่ยจะต้องมีระยะห่างกับคันที่แซงเนี่ยโดยพอสมควรนะครับก็ต้องมองดูด้วยคันข้างหน้าเขาจะเลี้ยวหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่านะครับก็ต้องดูไฟสัญญาณคันข้างหน้าด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับดูมาตราห้าสิบสี่นะครับห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยแซงรถขึ้น ด้านหน้าทางค้านเอด้านซ้ายเนี่ยโดยเว้น พื้นที่น้อยนะครับต้องแบบเว้นพื้นที่ไว้พอสมควร นะครับเป็นยังไงบ้างโดยขับแซงไปทางขวาให้สัญญาณเลี้ยวขวา นะครับทางเดินรถนั้นจะต้องเป็นแบบทางรถรถแบบที่ว่าทางเดียวหรือสองช่องขึ้นไปถึงจะต้องขับแซงได้ถ้าเกิดเป็นช่องทางเดียวเนี่ยไม่สามารถให้ขับแซงได้นะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายหรือไม่ไปชนขอบ หรือตกถนนอะไรเหล่านี้ นะครับ ต่อมา อัตราความเร็วนะครับของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยที่เขากำหนดมานะครับขับขี่นะครับโดยรถโดยสาร นะครับ พวกรถโดยสารพวกรถนอกเมืองเนี่ยขับขี่ได้ นะครับ ไม่เกินแปดสิบส่วนรถในเมืองเนี่ยขับขี่ได้ไม่เกินหกสิบนะครับได้แก่รถอะไรบ้าง นะครับรถโดยสารสองรถประจำทาง สาม รถโดยสารไม่ประจำทางสี่นะครับรถโดยสารขนาดเล็กรถโดยสารส่วนบุคคลเจ็ดที่นั่ง รถยนต์ส่วนบุคคล เจ็ดที่นั่งนะครับรถบรรทุกประจำทางรถบรรทุกไม่ประจำทางรถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยพวกนี้จะจำกัด นะครับถ้าเกิดอยู่ในเมืองเขาให้วิ่งแค่หกสิบถ้าเกิดอยู่นอกเมืองให้วิ่งแค่แปดสิบเราลองสังเกตดูพวกรถสิบล้อรถอะไรต่างๆเขาจะวิ่งแปดสิบนะครับวิ่งแปดสิบแต่อยู่ในเมืองเขาจะวิ่งแค่หกสิบนะพื้นที่ของพื้นที่เมือง นะข้อกำหนดข้อกฎหมายเขากำหนดมาแบบนี้ นะครับต่อมาข้อ กำหนดนะครับคือความเร็วรถเนี่ย ในพื้นที่ ของพวกรถยนต์นะครับรถยนต์ที่ว่า อะไรต่างๆนะครับในเมืองเนี่ยจะไม่เกิน สี่สิบห้า นอกเมืองจะไม่เกิน หกสิบ ได้แก่รถยนต์อะไรบ้างนะครับรถยนต์สามล้อนะครับรถยนต์ทุกชนิดที่ถูกลากพ่วง นะครับรถยนต์บรรทุก นะครับตามข้อกฎหมายที่กำหนดนะครับ ในเมือง สี่สิบห้า นอกเมืองจะได้แค่ หกสิบ ส่วนความเร็ว นะครับความเร็วของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ นอกเมืองเนี่ย ในเมืองเนี่ยเขาเอาแค่ แปดสิบ นอกเมืองไม่เกิน เก้าสิบ กฎหมายไทยนะครับบังคับแค่ เก้าสิบ นะครับขี่ในเมืองได้ไม่เกิน แปดสิบ ส่วนใหญ่บางทีเราก็ ไม่ค่อยเกินอยู่แล้วนะครับเราไม่ค่อยเกินอยู่แล้ว นะครับ เอาสูงสุดนะครับสูงสุดของเราถ้าเกิดขี่ในเมืองก็ขี่ประมาณ ไม่เกิน หกสิบประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดนอกเมืองเนี่ยเราก็จะขี่ประมาณ เก้าสิบ หรือว่าร้อยหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่แหละคือรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับโดยทั่วไปหรือรถจักรยานยนต์ก็จะขี่ตามนี้ นะครับอ่ะทีนี้ อี พี นี้จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนักเรียนก็เรียนรู้เกี่ยวกับพวกกฎหมายการจราจรทางบกนะครับหรือไม่การขับขี่ยังไงก็แล้วแต่การเลี้ยวรถการกลับรถก็มีข้อกฎหมายอะไรบังคับบ้างมีสัญญาณอะไรบ้างนะครับเราก็เรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งงานให้เราทางระบบการออนไลน์นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ส่ง กลับมาคืนที่อาจารย์นะครับหรือว่าจะเป็น ส่งแบบ พิมพ์มามาส่งนะครับส่งทางอีเมลส่งทางหรือถ่ายรูปเขียนใส่กระดาษถ่ายรูปส่งมาให้อาจารย์ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ